สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
ข่าวท้องถิ่นประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำเภอควนโดนเผยผลการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากผลข้างเคียงในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งสองราย ภาพรวมเป็นที่น่าพอใจและอาการดีขึ้นตามลำดับ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว นายพีรพัฒน์เงินเจริญ นายอำเภอควนโดนกล่าวว่า หลังจากในพื้นที่อำเภอควนโดนได้รณรงค์ฉีดวัคซีนเชิงรุกให้กับประชาชนด้วยการกระจายจุดฉีดวัคซีน ประกอบกับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลควนโดนได้จัดสรรบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนื่องในวันมหิดล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งการให้บริการในครั้งนั้น มีผู้เข้ารับบริการ ห้าร้อย คน และได้รับผลกระทบจากผลข้างเคียงในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สอง รายเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และให้กำลังใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบในทันที ส่วนภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอำเภอควนโดน ขณะนี้อยู่ในช่วงขาลง ประชาชนเริ่มตระหนัก และให้ความร่วมมือฉีดวัคซีนมากขึ้น พร้อมตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย ขณะนี้เหลือผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเพียงหลักพันต้นๆ โดยได้กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมรณรงค์สร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่องแล้วด้านนางธิดาเหมือนพะวง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนโดน กล่าวด้วยว่า ที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลได้ให้ความช่วยเหลือในการยื่นคำร้อง ขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีน เพื่อให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประเมินตามหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง โดยผู้ได้รับผลกระทบรายแรก ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทอาการปัจจุบันเดินได้แต่ยังต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ และนัดทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ส่วนรายที่สองคือนางสาวรอกิยะฉาดหลีอายุ สี่สิบสาม ปี ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น สามพัน บาท เปิดเผยว่าหลังจากตนฉีดวัคซีนได้ สาม วัน ตนเกิดอาการชาบริเวณด้านขวาของลำตัว เริ่มจากชาที่ปลายมือ จึงได้ประสานเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลควนโดน ซึ่งอาการปัจจุบันสามารถช่วยเหลือตนเองได้ดี ดำเนินชีวิตได้ปกติตนรู้สึกพอใจการช่วยเหลือจากภาครัฐ พร้อมกันนี้ยังได้เชิญชวนให้ประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย เพราะสามารถลดความรุนแรงของโรคดีกว่าต้องเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้ จบข่าว อมรรัตน์จันทร์พริมบรรณาธิการข่าวและอ่าน สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล